โอเคครับผม สวัสดีครับ สวัสดีอ่ะสวัสดีครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีสำหรับชาวราศีมีนนะครับ คลิปนี้ก็คือคลิปทำนายดวงนะครับ ทั่วๆไป การงาน การเงิน สำหรับผู้ที่เกิดในเดือนมีนาคม ผู้ที่เกิดในเดือนมีนาคมไม่อิงลัคนานะครับ คลิปนี้นะครับ ถ้าใครติดตามรับชมอนุชามานานแล้วเนี่ย อนุชาไม่เคยทำนายดวงตามลัคนานะครับ เกิดเดือนไหน ก็ดูคลิปเดือนนั้นราศีนั้นนะครับ เกิดราศีไหนก็ดูคลิปราศีนั้นนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปหาลัคนงลัคนาอะไรให้มันปวดหัววุ่นวายนะครับ ดูแบบง่ายๆสบายๆไม่ต้องซีเรียสนะครับ ขอบคุณนะครับที่ยังติดตามรับชมรับฟังอยู่สำหรับผู้ที่ติดตามมานานแล้วนะ ก็ขอขอบคุณมากที่ยังติดตามอยู่นะครับ อนุชาก็มาบ้างหายบ้างเหมือนเดิมเนาะถ้าใครถ้าใครติดตามมานานแล้วก็คงจะรู้นิสัยอยู่นะครับว่ามาเดือนนึงก็หายไปสองเดือนมาสองเดือนก็หายไปสามเดือนนะครับ ขอบคุณมากยังอุตส่าห์ติดตามกันอยู่นะครับ ขอบคุณมากๆจริงๆ และสำหรับผู้สำหรับผู้ที่เข้ามารับชมครั้งแรกนะครับ หรือเข้ามารับชมใหม่ๆเนี่ยอนุชาขอบคุณนะครับที่เปิดเข้ามาแล้วก็อนุชาทำนายดวง แบบง่ายๆนะครับ ไม่มีไม่ไม่มีอะไรที่ซับซ้อน ไม่มีพลังวิเศษใดๆนะครับ อนุชาออกตัวไว้ก่อนว่าอนุชาไม่มีความรู้ เรื่องของโหราศาสตร์ดวงดาว การเคลื่อนที่ของดวงดาว พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก พระฤหัสย้ายอะไรต่างๆนานาเนี่ย อนุชาไม่มีความรู้ตรงนั้น นะครับ บอกไว้ก่อนว่าอนุชาทำนายโดยการเปิดไพ่อย่างเดียว เอาไพ่มา ทำสมาธิแล้วก็ถามคำถามไพ่ไปว่าราศีนั้นราศีนี้จะเป็นอย่างไร แล้วก็เปิดไพ่ออกมา ไพ่ออกมาแบบไหนก็ทำนายไปตามหน้าไพ่ อนุชาทำนายไปตามหน้าไพ่แบบไม่มีบิดเบือนคำทำนายนะครับ ตรงหรือไม่ตรงแม่นหรือไม่แม่นก็แล้วแต่วิจารณญาณนะครับ กราบขออภัยด้วยถ้าไม่ถูกใจหรือไม่โดนใจนะครับ ก็อยากจะให้ฟังดวงกับอนุชาเนี่ยฟังแบบสนุกสนุกฟังแบบขำๆก็ได้อะไรที่ดีก็เก็บไว้อะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไปอะไรที่มันฟังแล้วมันไม่มันไม่เข้าทีไม่เข้าท่าก็ก็ก็เปิดไปดูคลิปอื่นก็ได้นะครับอันนี้ก็กราบขออภัยด้วยนะครับ มา เออเดี๋ยวบอกบอกก่อนนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามมานานแล้วเนี่ยเขาคงจะรู้แล้วล่ะว่าอนุชาจะพูดอะไรนะครับแต่ถ้าผู้ที่เข้ามารับชมใหม่ๆเนี่ยอนุชาบอกไว้ก่อนเลยนะว่าอย่านะครับอย่า อย่าให้ชีวิตของเราเนี่ยถูกลิขิตโดยคำทำนายของหมอดูหรือจากลมปากของหมอดูหน้าไหนหรือหมอดูท่านไหนเพราะว่าชีวิตของเราเราลิขิตเองจำไว้ให้มั่นเราลิขิตเองเขาจะทำนายดีหรือร้ายทุกอย่างไม่ได้เกี่ยวกับเขาเพราะเขาไม่ใช่ไม่ใช่ญาติพี่น้องเรานะครับเราเองต่างหากที่กำหนดชีวิตของเราด้วยตัวเราเองขาเราสองข้างกำหนดว่าจะเดินมาทางไหนหัวใจเราหนึ่งดวงกำหนดได้ว่าจะรักใครหรือเลิกกับใครหรือเกลียดใครหรือไม่ชอบใครหรือต้องการจะไปทำอะไรมีเป้าหมายในชีวิตอย่างไรทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราเองไม่ใช่อยู่ที่ลมปากหมอดูจะมาห้ามเราไม่ให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้หรือต้องแนะนำให้เราทำแบบนั้นแบบนี้ไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราเองเนาะ จำตรงนี้ไว้เนาะโอเคครับมา ราศีมีนนะครับผู้ที่เกิดในเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรื่องการงาน ผมเปิดไพ่ออกมานะดูดูจากไพ่นะคือคือมันเหมือนกับว่าในครึ่งในในช่วงเอาตรงๆว่าครึ่งปีแรกเนี่ย ของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยมันยังมันยัง ทุลักทุเลเหมือนมันทุลักทุเลหน่อยคือมันเหมือนเหนื่อยๆมันมันมันยังไม่รู้ว่ามันจะมีผลกระทบมาจากปีหกสี่หรือเปล่า แม่ พ่อ เบส ที่บ้านผมเพิ่งไปฉีดวัคซีนกันมา ก็เลยตอนนี้ต้องต้องเงี่ยหูฟังหน่อยนะครับเพราะว่าเพราะว่าแม่กับพ่อนอนพักผ่อนอยู่ไปฉีดวัคซีนกันมา ก็เลยต้องตอนนี้ต้อง ดูหน่อยว่าถ้าพุทธเขาไม่ค่อยสบายหรือเขาเป็นอะไรนะเราจะได้ทันท่วงทีนะครับเพราะช่วงนี้แม่ก็เป็นไข้ไปฉีดวัคซีนมาเป็นไข้เลย โอเคต่อนะชาวราศีมีนนะครับในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยคืออาจจะมีอิทธิพลจากลากยาวมาจากปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือเปล่าผมไม่รู้นะแต่ว่าในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ย ราวๆครึ่งปีแรกนะของชาวราศีมีนผู้ที่เกิดเดือนมีนาเนี่ยมันจะยังเหนื่อยอยู่มันจะยังมันจะยังติดขัดอยู่มันจะยังมีเรื่องอึดอัดอยู่บางทีเนี่ยถ้าเป็นพนักงานข้าราชการ เป็นพนักงานออฟฟิศเป็นพนักงานนั่งโต๊ะเป็นลูกจ้างเป็นลูกน้องเขาเนี่ยมันมันเหมือนกับย่ำอยู่กับที่อ่ะนะในในช่วงครึ่งปีแรกของปีปีหกห้าเนี่ย มันเหมือนกับวนวนไปเวียนมาอยู่กับที่วนไปเวียนมาอยู่กับสิ่งเดิมๆถ้ามีเรื่องอะไรที่น่าเบื่อก็เบื่อเหมือนเดิมๆมันยังไม่มีอะไรที่มันมันทำให้เรารู้สึกว่า มีการพัฒนาที่ดีขึ้นเหรอมีอะไรที่มันดีขึ้นกว่านี้ไหมมีมีภาวะที่จะทำให้รู้สึกว่าเราสดชื่นแจ่มใสปัญหาการงานอะไรต่างๆคลี่คลายมันยังไม่มีอะไรที่ชัดเจนมันแต่มันเอาเอาตรงๆนะมันมันก็ยังไม่ได้มืดมนนะครับมันในช่วงครึ่งปีแรกของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยในเรื่องการงานของชาวราศีมีนเนี่ยมันก็ยังไม่ได้มืดมนมันยังไม่ได้ตีบตันมันยังไม่ได้มีปัญหาอะไรหนักๆแต่มันก็ยังไม่มีความก้าวหน้าใดๆหรือมองอีกมุมนึงคือมัน มันจำเจซ้ำซากวนเวียนไปเวียนมาปัญหาก็มีเหมือนเดิมเรื่องจุกจิกก็มีเหมือนเดิมเรื่องน่าเบื่อก็มีเหมือนเดิมคือมันยัง มันยัง รู้สึกมันรบรบกวนจิตใจเราแล้วเราเราเองเราเองเนี่ยราศีมีนเนี่ยเป็นคนค่อนข้างอ่อนไหวด้วยบางทีเนี่ยรู้สึกท้อนะ ในช่วงครึ่งปีแรกของปีหกห้าเนี่ยมันรู้สึกท้อมันรู้สึกเหนื่อยมันรู้สึกลำบากใจรู้สึกอึดอัด ผู้ที่ประกอบอาชีพ อิสระเป็นเจ้านายตัวเองเป็นเจ้าของธุรกิจเองหรือว่า มีการค้ามีอะไรเป็นของตัวเองอะนะมันไม่ใช่เป็นลูกน้องใครไม่ได้เป็นลูกจ้างใครไม่ได้เป็นพนักงานออฟฟิศไม่ได้เป็นข้าราชการเนี่ย ก็ ยัง ค่อนข้างที่จะ ติดนู่นติดนี่อยู่นะครับให้สิบล้อผ่านไปก่อน ติดนู่นติดนี่อยู่บ้าง คือถ้าทำธุรกิจเนี่ยบางทีมัน เราหวังไงว่ามันจะให้มันซื้อง่ายขายคล่อง อ่าถ้าสมมุติทำธุรกิจนะทำธุรกิจส่วนตัวซื้อง่ายขายคล่อง ค้าขายก็อยากจะให้มันดี หรือเปิดร้านค้าเนี่ยเปิดร้านอาหารเนี่ยอยากจะให้ลูกค้ามันเยอะเนี่ยคือมันก็มันก็อาจจะ ไม่ได้เลวร้ายอะไร แต่มันก็ไม่ได้ดี มันก็ยังไม่ได้ดีถึงขนาดว่าทำให้เรารู้สึก คือถ้าสมมติว่าสมมตินะสมมติยกตัวอย่าง มีแขก มีโต๊ะมีโต๊ะอยู่ห้าโต๊ะที่ร้านเนี่ย มีแขกสองโต๊ะเนี่ย มันก็ มันก็ยังไม่มันก็ยังไม่โอเคนะแต่ก็ยังดีที่มีประมาณนี้นะครับเออมันยังไม่มันยังไม่สามสี่โต๊ะขึ้นหรือเต็มเต็มขึ้นไปไงเออ คือถ้าเราได้สักสามโต๊ะขึ้นไปเนี่ยเอออุ่นใจ แต่มันได้แค่สองโต๊ะจากห้าโต๊ะแต่ก็ยังดีที่ยังมีโต๊ะ เออแต่รู้สึกแต่เราก็รู้สึกแล้วว่าโอ้โหมันมันยังไม่พอ แต่ก็ยังดีกำขี้เดียวกับกำตดอ่ะพูดง่ายๆให้เข้าใจแบบเออให้เข้าใจชัดๆดีกว่าว่ากำขี้เดียวกับกำตดในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยมันเป็นแนวๆนั้นเลยนะครับธุรกิจของคุณธุรกิจส่วนตัวเนี่ยอันนี้ผมยกตัวอย่างเฉยๆนะบางคนอาจจะทำธุรกิจอย่างอื่นอาจจะค้าขายอย่างอื่นอาจจะทำธุรกิจ export import หรือว่าทำธุรกิจอะไร ค้าขายเสื้อผ้าหรืออะไรต่างๆนานาที่เป็นธุรกิจส่วนตัวเนี่ยมันอาจจะยังไม่ไม่ ไม่ ไม่คล่องตัวนักแต่มันก็ไม่ได้ด้อยมันก็ไม่ได้แย่มันก็ไม่ได้เจ๊งมันก็ไม่ได้ ย่อยยับอะไรถึงขนาดทำให้คุณท้อแท้ใจในช่วงครึ่งปีแรก ผมบอกเลยนะว่าช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยมันเป็นช่วงของการปรับตัวและการพยายามที่จะ ต่อสู้พยายามต่อสู้กับความเบื่อหน่ายเดิมๆด้วยคือคือไม่ใช่ไม่ใช่แค่ต่อสู้ทางทางทางสิ่งที่อยู่ตรงหน้านะทางหน้างานหรือว่าทางอะไรต่างๆนานามันไม่ได้มันไม่ได้ต่อสู้แค่นั้นมันต่อสู้กับภาวะจิตใจด้วยภาวะจิตใจที่แบบเบื่อเซ็งจะเป็นอย่างนี้ไปอีกนานแค่ไหนน่าเบื่อสับสนกังวลอ่อนไหว มาหมด เออให้สิบล้อแม่งผ่านไปก่อน ถ้าใครติดตามมานานเนี่ยก็จะรู้นะครับบ้านผมติดถนนสิบล้อมันวิ่งประจำ ประประมาณนี้นะครับในช่วงครึ่งปีแรกนะครับแต่บอกไว้ก่อนว่านี่คือแค่ช่วงครึ่งปีแรกเท่านั้นนะครับ เออประมาณประมาณครึ่งปีแรกเท่านั้นแต่ถ้าเข้าสู่ประมาณช่วงครึ่งปีหลังเป็นต้นไปเนี่ยตั้งแต่เดือนมิถุนาเป็นต้นไปเนี่ยนะ ไพ่ในชุดหลังเนี่ยมันเป็นไพ่ที่ดี ไพ่ที่ดีเยอะเลยนะไพ่ที่ไพ่ที่รู้สึกว่าเหมือนกับ เออยกพวก คล้ายๆนะครับคล้ายๆกับสถานการณ์ของชาวราศีพฤษภในช่วงปีหกสี่ที่ผ่านมาราศีพฤษภในปีหกสาม หกสี่ที่ผ่านมาเนี่ยเขาเขา ขอขอขอพาดพิงราศีพฤษภหน่อยเพื่อให้ชาวราศีมีนได้เห็นภาพเพราะว่ามันใกล้เคียงกัน ชาวราศีพฤษภเนี่ยมันเหมือนกับเขาเนี่ยอยู่ในความมืดมานานหรือว่าอยู่ในความติดขัดอึดอัดมานานแสนนานพอเข้าสู่ปีหกห้าเนี่ยมันเหมือนกับฟ้าของเขาเริ่มสว่างขึ้น คุณก็เหมือนกันคุณในปีหกห้าเนี่ย ในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยในช่วงมกราคมกุมภาพันธ์มีนาเมษาพฤษภาประมาณนี้นะ ยังยังเป็นอย่างที่ผมพูด ในช่วงแรกแรกอยู่นะครับแต่พอเข้าสู่เดือนมิถุนาเป็นต้นไปเนี่ยมันเป็น เหมือนกับ เหมือนกับฟื้นจากความตายอ่ะเหมือนโอ้จะใช้เปรียบเทียบมันอย่างนั้นมันจะรุนแรงไปหรือเปล่าเหมือนกับอ่ะเหมือนกับต้นไม้ได้น้ำแล้วกันอ่ะเนาะต้นไม้ที่กำลังเหี่ยวเหี่ยวนะยังไม่ตายนะแต่ได้น้ำอ่ะแล้วมันสดชื่นกระจ่างใสขึ้นมาเนี่ยตื่นตื่นเช้ามารับแสงตะวันเงี้ยเออแล้วมีน้ำ มีอะไรทำให้รู้สึกชุ่มชื่นอ่ะ ชาวราศีมีนจะเป็นอย่างนั้นเลยเหมือนปลาได้น้ำอ่ะเหมือนปลากระดีได้น้ำนะครับ ฟื้น มีความสุขขึ้นภาวะจิตจิตใจคือสำคัญนะราศีมีนนะสำคัญที่ใจเออราศีมีนนะสำคัญที่ใจเพราะเป็นคนค่อนข้างอ่อนไหวอ่อนไหวกับคำพูดของคนอ่อนไหวกับการกระทำของคนอ่อนไหวกับสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวอ่อนเขาอ่อนไหวไปหมดผมไม่ได้บอกว่าเขาอ่อนแอนะผมแค่บอกว่าเขาอ่อนไหวเออบางทีนะข้างนอกอาจจะดูเข้มแข็งแต่ข้างในอ่อนไหวต่อแรงกระแทกต่างๆเออทั้งจิตใจและร่างกาย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเขารู้สึก ตั้งแต่ช่วงปลายปีหก หกสี่มาแล้วเข้าสู่ครึ่งปีเกือบเกือบครึ่งปีแรกของปีหกห้าเนี่ยก็ยังกระท่อนกระแท่นอยู่ แต่พอเข้าสู่ มิถุนาเป็นต้นไปเนี่ยรู้สึกว่าไพ่ดีๆมันขึ้นเหมือนกับว่าการงานของเขาเนี่ยจะ อุปสรรคคลี่คลายลงการงานคล่องตัวขึ้นมีผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนเพิ่มขึ้นปีปีหกสี่ที่ผ่านมานะก็มีผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนนะในเรื่องการงานนะแต่ว่ามัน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 ไปสะดุดในช่วงปลายปลายปีเออในช่วงท้ายๆอ่ะมันไปไปสะดุดไปติดขัดในช่วงนั้น ปีหกห้ากลางปีเป็นต้นไปมีแนวโน้มที่ดีทั้งเรื่องธุรกิจส่วนตัวและอาชีพการงานทั่วไปสำหรับผู้ที่เป็นข้าราชการหรือพนักงานออฟฟิศหรือลูกน้องเขาลูกจ้างเขา มีแนวโน้มที่ดีบางคนถ้าโชคดีอาจจะได้ปรับเปลี่ยนด้วยบางคนโชคดีไปใหญ่อาจจะได้โยกย้ายด้วยซ้ำเออโยกการโยกย้ายอาจจะเป็นการโยกย้ายที่รอคอยมานานหรือต่อให้ไม่ได้รอคอยหรือไม่ได้คาดหวังมันก็อาจจะมีโอกาสเข้ามาเออจงจงรีบคว้าไว้ถ้ามีโอกาสในการโยกย้ายปรับเปลี่ยน ไม่ต้องรีรอ คืออาจจะเป็นการโยกย้ายที่ทำงาน โยกย้ายแผนก โยกย้าย ลาออกจากงานเลยก็ได้หางานใหม่ทำหรือทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวข้องกับการปรับเปลี่ยนหมด ปรับเปลี่ยนในทางบวกนะเออเพราะไพ่เพราะไพ่ของการโยกย้ายมันขึ้นมาผมก็เลยมองไปเป็นมองเป็นประเด็นอื่นไม่ได้สำหรับผู้ที่ทำงานข้าราชการนะ พอดีแล้วพอช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยมันอาจจะมีมีมี มีเรื่องของการโยกย้ายเกิดขึ้นพอดีเออมันมันบังเอิญหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ไพ่โยกย้ายมันขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังเป็นต้นไปเราก็เลยมองว่าเออถ้าคุณอยากจะย้ายไปในที่ที่ดีกว่าไม่ว่าจะเป็นการย้ายกลับบ้านข้าราชการนะหรือย้ายไปที่ที่อื่นขยับตำแหน่งอ่ะไม่ต้องย้ายก็ได้ขยับตำแหน่งทำงานอยู่ที่เดิมแต่มีการปรับตำแหน่งขึ้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวข้องกับการขยับขยับไปหมดขยับกับปรับเปลี่ยนโยกย้ายหมดเออการขยับอ่ะต่อขยับก็คือ step step เดินหน้าต่อไปต่อไปต่อไปขยับขยับขยับไปข้างหน้าเนี่ยเออมันเป็นบวกหมดก็เลยมองว่าครึ่งปีหลังเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีสำหรับชาวราศีมีน หรือต่อต่อให้ใครที่ทำอยู่ทำงานอยู่ที่เดิมแล้วไม่มีการโยกย้ายเป็นลูกน้องเขาก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนบางอย่างไม่ว่าจะเป็นฐานเงินเดือนหรือปรับเปลี่ยนแผนกหรือว่า ต่อให้ไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรเลยบรรยากาศมันก็เปลี่ยนไปบรรยากาศในการทำงานมันก็เปลี่ยนไปทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายขึ้นรู้สึกดีขึ้นกว่าในช่วงครึ่งปีแรกเยอะผมใช้คำว่าเยอะเลยแล้วกันเนาะเออ ผู้ที่ทำงานอาชีพส่วนตัวธุรกิจส่วนตัวเนี่ยดีอันนี้เข้าทางนะเพราะว่าไพ่ของการปรับเปลี่ยนเนี่ยมันมักจะเด่นเด่นกับผู้ที่ เอาจริงๆอะเรื่องการปรับเปลี่ยนนะถ้าถ้าถ้าคุณเป็นพนักงานราชการหรือว่าเป็นพนักงานนั่งโต๊ะเนี่ยคุณไม่สามารถปรับเปลี่ยนมันเองได้ยกเว้นแต่ว่าจะมีคำสั่งมาให้เปลี่ยนวาสนาถึงเออมีเรื่องมาให้เปลี่ยนมีเรื่องมาให้โยกย้ายเนี่ยคุณต้องรอเออแต่ถ้าทำธุรกิจส่วนตัวคุณไม่ต้องรอคุณเปลี่ยนได้เลยถ้าคุณมีสายป่านเพียงพอมีทุนถึงมีอะไรถึงนี่แหละหรือว่ามีความตั้งใจที่จะเปลี่ยนอยู่แล้วเนี่ยจะเปลี่ยนจากอาชีพนี้ไปทำอาชีพนี้จากอาชีพที่มันเคยล้มเหลวในช่วงปีหกสี่ หกสาม หกสองที่ผ่านมาเพราะภาวะโควิดหรืออะไรก็ตามแต่ เราอยากจะทำอาชีพใหม่หรือว่าเราทำอาชีพเดิมแต่ว่าอยากจะเสริมเติมอะไรใหม่ๆเปลี่ยนแปลงขยายร้านปรับเปลี่ยนร้านขยายร้านมันอาจจะดูเวอร์เกินไปเพราะช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีก็อาจจะมีการปรับปรุงร้านย้ายร้านไปทำนู้นทำนี้ย้ายจากตึกนี้ไปเช่าตึกนั้นเช่าเช่าทำเลนี้คือมีการเปลี่ยนแปลงเพราะปีหกห้าเนี่ยแนวโน้มดีๆมันมันมันมีเออสำหรับราศีของ คุณและอีกหลายๆราศีมันมีแนวโน้มที่ดีเพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่าถ้าทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยมีโอกาสในการปรับเปลี่ยนที่ดีนะครับหรือต่อให้ไม่ปรับเปลี่ยนพูดอีกทีนะย้ำอีกทีเรื่องของการที่ว่าไม่ต้องการปรับเปลี่ยนคล้ายๆกับ พนักงานข้าราชการถ้าไม่ต้องการปรับเปลี่ยนหรือไม่ต้องการอะไรทำตรงนี้ดีแล้วอยู่ตรงนี้โอเคแล้วหรือว่ามีทุนไม่พออยู่ที่เดิมก็มีความสุขอยู่ที่เดิมก็อาจจะมีลูกค้าเพิ่มขึ้นไม่ได้บอกว่ามันเยอะมากแต่ว่าอาจจะทำให้เรารู้สึกอะอย่างที่บอกนะว่าชาวราศีมีนเนี่ย อะไรที่จับต้องอยู่ข้างหน้าเนี่ยบางทีเขาอาจจะไม่ได้หวังอะไรมากมายว่า จะต้องได้เยอะจะต้องได้มากจะต้องได้มหาศาล ราศีมีนเนี่ยบางทีเนี่ยเขาเขาเป็นคนที่แบบพอใจผมผมไม่รู้นะว่าราศีมีนเป็นแบบนี้เหมือนกันทุกคนไหมเขาพอใจในความสุขมากกว่าเขาพอใจในความสุขมากกว่าเออยังไงก็ได้ ขอให้มีความสุข เอออาจจะขายไม่ได้เยอะแยะแยะมากมายอะไรไม่ได้กำไรอะไรเยอะแต่วันนี้ฉันมีความสุขวันนี้ฉันเจอผู้คนวันนี้ฉันเจอ ลูกค้าที่น่ารักวันนี้ฉันขายของได้ชิ้นสองชิ้นก็โอเควันนี้ฉันมีเงินมาใช้จ่ายในครอบครัวตกเย็นแค่มีตังค์ซื้อกับข้าวมาให้ลูกคือคือมันมันฟังดูเหมือนแบบ เขาสมถะนะแต่ความจริงมันก็แล้วแต่คนด้วยแต่อันนี้พูดถึงความรู้สึกว่าเขาเนี่ยไม่ได้ต้องการอะไรมากมายแค่ขอแค่มีชีวิตมีชีวิตอยู่ได้และมีความสุขก็พอแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไพ่ชุดนี้ก็เลยเข้าทางว่าสำหรับผู้ที่ราศีมีนที่ไม่ค่อยไขว่คว้าอยู่แล้วผมเคยพูดถึงนิสัยของราศีมีนไปแล้ว ครั้งหนึ่งเมื่อเมื่อช่วงเมื่อช่วงปีหกสี่ว่าบางทีเนี่ยราศีมีนบางคนเนี่ยหรือไม่อาจจะเท่าที่ผมเห็นนะอาจจะส่วนมากเลยด้วยซ้ำคือยังไงก็ได้ เออยังไงก็ได้คือคือ แรงกระตุ้นแรงแรงกระตุ้นในชีวิตค่อนข้างน้อย เออ คือถ้าอยู่ตรงนี้แล้วมีความสุขก็อยู่เออได้มีความสุขไม่เป็นไรอยู่ได้ เออเขาไม่เขาไม่อยากที่จะไปดิ้นรนหาความไขว่คว้าอะไร หรือว่าดิ้นรนหาอุปสรรค มันแตกต่างกับพวกที่เกิดเดือนกุมภากับเดือนเมษา ซึ่งคอมเขาไปพอดีเลยนะ กุมภามีนา กุมภามีนาเมษาเนี่ยคอมเขาไปหมดเลย กุมภาเนี่ยชอบไขว่คว้าชอบดิ้นรน เมษาเนี่ยชอบบุกตะลุย แต่มีนาเนี่ยอยู่ตรงหว่างกลางเขาพอดีเลย กุมภามีนาเมษา มีนาเนี่ยดันเป็นคนนิ่ง เออเป็นคนแบบงานก็ได้ ฉันโอเค ฉันเออตรงนี้ที่มีความสุขฉันก็โอเคแล้ว คือไม่ดิ้นรน ไม่ดิ้นรนหาโอกาสด้วยบางทีนะ อันนี้คืออาจจะมองเป็นข้อเสียได้ไหม ไม่ต้องมองเป็นข้อเสียอ่ะมองเป็นข้อดีที่ว่าเขาเขาไม่ต้องการอะไรที่มันเกินตัว เขาเขามีความสุขตรงนี้อยู่ เขาพอเพียงตรงนี้อยู่ ก็โอเค ก็ก็ก็เป็นแง่ดีของเขา แต่มันก็อาจจะเป็นจุดผิดพลาดบางบางอย่างที่ว่าโอกาสข้างหน้ามีอยู่ แต่ไม่ไป อ่า ไม่ดิ้น เพราะรู้ว่าตรงนี้มันสบายอยู่แล้ว เออ ตรงนี้มัน safe zone comfort zone อยู่แล้วนะครับ comfort zone อยู่แล้วก็เลยไม่ดิ้นรน แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งเกิดดิ้นรนออกจาก comfort zone เขาก็กลัวว่าเอ้ยมันจะโอเคป่ะวะ เกิดความกลัว เกิดความระวังระวังตัว ระแวงไปหมด เออ อ่อนไหว แต่ถ้าราศีมีนราศีมีนบางคนก็อยู่ในขอบข่ายยกเว้นเหมือนกัน คือถ้าออกจากขอบ comfort zone ได้ แล้วไปเจอจุดที่มันดีๆเนี่ย อาจจะดิ้นรนอาจจะต่อสู้หน่อยเนี่ย แล้วไปจับจุดจุดถูก หรือจับโอกาสถูก ไปไปอยู่ถูกที่ถูกเวลา อาจจะมีการพัฒนาในชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมก็ได้ ราศีมีนมีอยู่สองประเภทจริงๆ คือชอบอยู่ใน comfort zone กับอีกประเภทหนึ่งคือ อยากจะเสี่ยง แต่เสี่ยงไม่สุดด้วย เออเสี่ยงไม่สุดไม่ค่อยกล้าเสี่ยงแบบสุดๆ คือคือคือเขายังเขายังมีแนวโน้มของของของการที่อยู่ตรงไหนก็มีความสุข ก็พร้อมที่จะอยู่ตรงนั้นต่อไปอยู่ เออคือแรงกระตุ้นในชีวิตอาจจะน้อยหน่อย เพราะฉะนั้นน่ะ ผมไม่ได้บอกให้เขาปรับเปลี่ยนนะ อย่างเงี้ยก็ดีแล้วนะครับ นี่นี่นี่ก็คือนิสัยพื้นฐานของเขาคือ คือพอใจในสิ่งที่ตัวเองมี ก็อยากจะบอกไว้ว่าปีหกห้าเนี่ย โอกาสดีๆมันมีนะครับ ถ้าใครจะลองออกจาก comfort zone ก็ได้ หรือว่าใครจะอยู่ในโซนเดิมของตัวเองก็ได้ ก็มันก็จะมีเรื่องดีๆเข้ามาเองนะครับเออผมดูจากไพ่แล้วนะ ก็แล้วแต่แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนนะ ส่วนเรื่องการเงินนะครับ เรื่องการเงินเนี่ยยังค่อนข้างที่จะ ไม่รู้หมอดูท่านอื่นทำนายยังไงนะครับ ให้แม่งผ่านไปก่อน โอ้โห มันวิ่งทั้งวันน่ะยังดีนะวันนึงยังขับช้า เนี่ยสิบล้อเนี่ยแถวบ้านผมมันเคยขับเหยียบหัวคนด้วยเหยียบเหยียบคนนะสองสองผัวเมียเนี่ยข้างไปข้างในเนี่ยเหยียบหัวหัวเละเลย เออ มันขับมันเร็วอะมันเป็นเป็นของนักการเมืองไงก็ว่าพูดยาก อืม ความจริงความรับผิดชอบต้องมีนะคนเราอะเนาะต้องรู้ว่าเอ้ยเราสร้างความเดือดร้อนให้เขาเปล่าวะเนี่ยเออบางคนถ้าคนถ้าคนไม่พูดอะไรเนี่ยชาวบ้านไปพูดอะไรเนี่ยชาวบ้านก็อันตรายอีกอ่าชาวบ้านก็อาจจะโดนกดดันนะนะเขาก็ไม่กล้าหรอกเขาก็ปล่อยให้มันวิ่งกันไป แต่ความจริงคนที่เป็นนักการเมืองหรือคนใหญ่คนโตเนี่ยต้องต้องมีความรู้สึกนะว่า เฮ้ยกูทำความเดือดร้อนให้ชาวบ้านเขาบอกว่าเออเนาะ โอเคโอเคนอกเรื่องนอกเรื่องเรื่องเงินนะครับอาจจะค่อนข้าง ตึงๆหน่อยนะครับตึงๆหน่อยในช่วงในช่วงในช่วงปีหกห้าแต่ว่าก็ก็คล้ายๆกับเรื่องการงานคือมันจะตึงมันจะตึงในช่วงครึ่งปีแรกนะครับมกราคมกุมภามีนา เมษาพฤษภา มิถุนาเนี่ยมันจะช่วงนี้มันจะตึงๆหน่อยเข้าซ้ายจ่ายขวาอึดอัดหน่อยในเรื่องการเงินอึดอัดแน่นอนคือคุณคุณไปดูได้เลยนะคือคุณคุณต้องไม่ใช่ไม่ใช่ไปดูคุณต้องลองนะต้องลองลองใช้ชีวิตถึงช่วงมกรากุมภามีนาเมษาอยู่เนี่ยคุณจะรู้สึกว่าการเงินมันจะตึงๆอยู่บ้างมันจะอาจจะยังไม่คล่องอาจจะมีเงินเข้ามาก็จริงแต่ว่ามันมันมันไม่คล่องตัวหรือว่าเข้าซ้ายจ่ายขวามีเงินเข้ามาได้ก็ต้องจ่ายมีเงินเข้ามาได้ก็ต้องใช้คืออาจจะไม่ค่อยเหลือเก็บหรือว่ามีปัญหาติดขัดในเรื่องการเงินในช่วงครึ่งปีแรกแต่ช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยโชคดีที่ไพ่การงานกับไพ่การเงินเนี่ยคล้ายๆราศีกุมคือ balance กันไปราศีกุมเนี่ยโคตรโชคดีเลยคือไพ่ไพ่การงานเขาก็ดีไพ่การเงินเขาก็ดีแล้วมันก็ balance balance กันไปนะแต่ของเราเราเนี่ยของเราเนี่ยมันมันในช่วงครึ่งปีแรกมันไม่ค่อย work ไง แล้ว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 ก็ balance กันนะแล้วก็ balance กันไปเลยนะคือคือไม่ค่อย work ทั้งคู่ทั้งการงานการเงินแต่พอผ่านเข้าสู่สู่เดือนเข้าสู่เข้าสู่เดือนมิถุนาไปแล้วเนี่ย มันขึ้นไงกราฟมันค่อยๆวิ่งขึ้นไม่ใช่ขึ้นพูดนะค่อยๆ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 ไปทีละหน่อยทีละหน่อยเออตามสภาวะการของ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 จิตใจเขาด้วยแล้วสภาวะการของความเป็นจริงด้วยมันค่อยๆขึ้นกราฟมันค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆเออ มันก็ไม่ได้ขึ้นเป็นเบดเดย์แบบโอ้โหทุ่งพุ่งทะลุหลังคานะไม่ใช่ขนาดนั้น การงานกับการเงินสัมพันธ์กันดีนะมันจะไปดีในช่วงมิถุนาเป็นต้นไปแล้วเรื่องเรื่องการเงินนะครับเรื่องการเงินเรื่องการเก็งกำไรเรื่องการ ค้าขายเรื่องการติดต่อเกี่ยวกับการทุกอย่างมันมันโอเคนะครับเรื่องการเงินเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้เรื่องไอ้เรื่องเรื่องประเภทนี้เดี๋ยวจะไป ไปขยายความอีกทีในดวงรายเดือนแล้วกันเนาะถ้ามีโอกาสได้ทำนะดวงรายเดือนนะจะจะขยายความให้เข้าใจชัดเจนอีกทีอันนี้คือภาพคร่าวๆสำหรับเรื่องการเงินครึ่งครึ่งปีแรกเนี่ยมันยังตึงๆอยู่แต่ครึ่งปีหลังเนี่ยมันจะค่อยๆดีขึ้นสำหรับราศีมีนเนาะโอเคครับพูดซะยืดยาวเลย ขอบคุณที่ทนฟังจนจบนะครับก็คำพูดใดไม่เหมาะสมคำพูดใดไม่สมควรก็กราบขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับที่รับฟังจนจบครับสวัสดีครับขอให้ชาวราศีมีนมีความสุขมากๆในปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะสวัสดีครับ